สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลัง เดินระบบสายไฟนะครับที่ เรือนพนักพิงนะครับ สำหรับบริการนักเรียนของเรานะครับแล้วก็ ในช่วงเย็นนะครับก็สามารถมาเล่นกีฬาแล้วก็เป็นที่นั่งพักนะครับนั่งพักพิง ชมบรรยากาศนะครับในโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็ การเดินระบบสายไฟก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ จะทำได้แบบ มาตรฐานมากนะครับเน้นความปลอดภัยแล้วก็ความสวยงามนะครับ ดำเนินการโดยคุณครู ตันติกรนะครับ มีฝีมือมากๆเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น วางท่อนะครับ เดินสายวางท่อทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เราก็จะเป็นโคมไฟ สวยงามนะครับแต่ตอนนี้ ยังทาสีนะครับยังไม่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนี้เราก็ ดีไซน์สีออกมาเป็น สีสันสดใสนะครับ สีขาวสีส้มนะครับแล้วก็ ลงพื้นนะครับ ด้วยสีแล้วก็จะประดับด้วย ดอกไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเรือนที่ คุณครูหรือผู้ปกครองหรือ นักเรียนนะครับสามารถมานั่ง ชม นะครับหรือว่านั่ง เล่นนั่งพักผ่อนได้นะครับ ไม่ใช่เรือนหลังใหญ่นะครับแต่ก็ กำลังน่ารักนะครับ แล้วก็มองลงไปก็จะเป็น สวนมะนาวนะครับสวนมะนาวตรงนี้ นะครับ มะนาวเราก็จะเติมสีสันนะครับเข้าไป ให้มีความสวยงามนะครับมีความ ร่มรื่นสดชื่นมองแล้วสดชื่นนะครับ แล้วก็ภายในเรือนพนักพิงนะครับเราก็จะมีโต๊ะนะครับที่ทำด้วยไม้นะครับ แล้วก็ ทำกับ ทำจากจักรนะครับที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะ ฉายภาพให้ดูอีกทีนะครับหลังจาก ดำเนินการเสร็จนะครับเพราะว่าคงจะต้องใช้เวลา อีกนิดหนึ่งนะครับในการดำเนินการนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณครูของเราโรงเรียนของเรานะครับ ได้ ดำเนินการเองนะครับ โชคดีหน่อยมีคุณครูที่มีฝีมือนะครับคุณครูตันติกรเดินในเรื่องของระบบไฟในโรงเรียนนะครับ แล้วก็เดินระบบไฟโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆนะครับจะเป็นคุณครู ตันติกรทั้งหมดเลยนะครับในโรงเรียน